สวัสดีครับ วันนี้เราเอาโปรโมชั่นนะฮะ มาฝากนะฮะก็เรียกว่าโปรช่วง เข้าปีใหม่นะฮะต้อนรับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะน้าชัยก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ย วันนี้ถอดเสื้อเลยนะฮะเพื่อให้เป็นกันเองนะฮะว่าในโครงการของเรานะฮะก็ถือว่าเป็นฉันพี่ฉันน้องนะฮะ ก็ถือว่าดำเนินการ ส่งเสริมมาจะครบวันที่สามนี้นะฮะ ปีที่ห้านะฮะสามธันวานะฮะปีที่ห้า นะฮะก็ถือว่าเราเปลี่ยนสายพันธุ์พริกมาเป็นเหลืองอินโดมาเป็น พริกหยกสยาม เอ เอส นะฮะที่ผสมสายพันธุ์เป็นลูกผสมนะฮะดกนะฮะมีภูมิต้านทานต่อโรคและก็ดกเป็นช่อเป็นพวงนะฮะสีสันนะฮะสวยรสชาติกลิ่นหอมนะรสชาติดีมากนะฮะก็ถือว่าตลาดต้องการแน่นอนนะฮะเยอะเลยนะฮะที่ตอนนี้ก็ถือว่ามีการสั่งซื้อแต่เราเพิ่งเริ่มการส่งเสริมเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่ปลูกก่อนก็มีโอกาสได้ตังก่อนนะฮะอย่าลืมนะฮะวันนี้ก็จะมีโปรแถมกันก็คือหนึ่งซองซองละ สองพัน บาทเนี่ยท่านใดซื้อนะฮะก็ลดเหลือ หนึ่งพัน บาทมี สี่พัน เม็ดเพาะปลูกได้หนึ่งไร่ นะฮะ ท่านใดที่ซื้อหนึ่งซองนะฮะ แถมแถมฟรีอีกหนึ่งซองฟรีนะฮะมูลค่า สองพัน บาท ก็ <coughs> ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับเกษตรกรนะฮะที่ เริ่มต่อสู้นะฮะในในชุดน้ำท่วมไปแล้วนะฮะต้อนรับปีใหม่นี้ก็น่าจะไม่ท่วมแล้วนะฮะ ก็ก็ถือว่าช่วงนี้นะฮะเป็นเวลาที่จะเกี่ยวข้าวออกนะในในทุกภาคของ ประเทศไทยของเราไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคกลางและก็ภาคเหนือนะฮะก็อยากจะปลูกพริกสายพันธุ์ใหม่หยกสยามเอสกับน้าชัยนะฮะเกี่ยวข้าวเสร็จนะไถแปรเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็เพาะล่วงหน้ารอไว้เลยนะฮะจากนี้ไปนะฮะ สามสิบถึงสี่สิบวันยาวหนึ่งคืบนะฮะต้นประมาณนี้นะฮะ อ่าแล้วก็เอาไปปลูกนะฮะดูแลอีกเก้าสิบวันคือสามเดือนนะฮะก็ได้เก็บผลผลิตขายให้กับน้าชัยนะฮะถือว่า มีราคาประกันให้นะฮะ รีบด่วนนะฮะท่านใดที่สนใจก็ทักจองมาที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เบอร์ไลน์น้าชัยนะฮะวันนี้ก็เป็นปกตินะฮะน้าชัยที่จะมอบผลงานเพลงนะฮะให้ กั้นกลางของสาระดีๆของการปลูกพริกสายพันธุ์ใหม่หยกสยามเอสกับน้าชัยนะฮะวันนี้ขอมอบสักหนึ่งผลงานเพลงนะฮะ เพิ่งหัดร้องเหมือนกันครับ เรามาเป็นกันเอง นะฮะถอดเสื้อคุยกัน <laughs> อะไรประมาณนั้น สุดจะเจ็บช้ำรักกำฝืนลาเขามาเลิกร้างเหมือนถูกลอยคว้างอยู่กลาง ทะเล มาลายน้องมีรักใหม่ หัวใจรวนเร รักง่ายถ่ายเทใจดำแสนดำ ดังมีดกรีดลงกรีดจมฝังใน หัวใจ บาดแผล น้องจากไปแพ้ด้วยคมน้ำคำ ตรมใจเพราะความร้อยกล ของคนใจดำ มาลายสร้างกรรมด้วยคำแสนคม ชีวิตที่ถูกเลลัง ผิดหวังมาลายของครองไม่อยากจะรอให้รักความตรม ไปดีนะพวงมาลัย อย่าไปพบความระทมอย่าเปลี่ยนคู่ชมอีกนะมาลัย ลาก่อนมาลัยที่ใจแสนดำพร้อมความผิดหวังขอหลีกหนีทางให้ไกลแสนไกล ยอมหอบรักโดนคนยำพร้อมความปราชัย คิดถึงมาลัยแม้นตายก็ ยอม เป็นไงฮะพอได้อยู่นะฮะ รีบนะฮะ สั่งจองเมล็ดนะฮะพริกสายพันธุ์หยกสยาม เอ เอส นะฮะ เข้าร่วมโครงการกับน้าชัยนะฮะ ปลูกพริกได้เงินแสนต้องโทรมาที่น้าชัยครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า นะฮะ ลาก่อนมาลัยที่ใจแสนดำ พร้อมความผิดหวัง ขอหลีกหนีทางให้ไกลแสนไกล ยอมหอบรักโดนคนย้ำพร้อมความปราชัย คิดถึงมาลัยแม้นตายก็ ยอม รีบนะรีบด่วนเลยนะจบไปหนึ่งผลงานเพลงนะก็ขอมอบให้กับทุกๆท่านนะที่เข้ามาร่วมในโครงการปลูกพริกนะฮะสายพันธุ์หยกสยาม เอ เอส กับน้าชัยนะฮะก็ถือว่าครบรอบปี ที่ห้าแล้วนะฮะทุกทุกอย่างก็เป็นคำตอบที่ดีกับท่านว่าพริกนี้นะฮะขายได้อยู่แล้วนะฮะผลงานก็ออกทาง YouTube นะฮะพิมพ์คำว่าพริกเหลืองอินโดนะทุกกรณีทุกเรื่องราวนะฮะตั้งแต่เพาะ นะฮะ ปลูกดูแลรักษานะทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จนะฮะ คณะชัยก็จะลงไว้ให้กับทุกๆท่านเลยนะที่เก็บผลผลิตนะฮะ สูตรแบบไหนรักษาอย่างไรนะฮะ ก็พิมพ์ใน พริกเหลืองอินโดนะฮะวงเล็บน้าชัยก็จะพบสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกพริกปีนี้ต้อนรับนะ พริกสายพันธุ์ใหม่หยกสยาม เอ เอส นะฮะเพื่อเป็นหนทางเลือกให้กับพ่อแม่พี่น้องเราได้มีรายได้เสริมนะฮะการเลือกพริกนะฮะ ถือว่าเป็นพริกที่ number one เลยในช่วงนี้นะฮะก็ถือว่าตลอดกาลและนานเทอญนะฮะอย่าลืมนะฮะ ฝากผลงานนะฮะในช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ให้น้าชัยด้วยขอขอบคุณครับสวัสดีครับ